สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารมาตรการเยียวยาจากรัฐบาล มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ทีมเศรษฐกิจของรัฐบาล ก็ได้มีการประชุมหารือกันเป็นการเร่งด่วนนะครับ ในช่วงค่ำของวันที่ 14 เป็นการประชุมเพื่อสรุปมาตรการที่จะออกมาช่วยเหลือประชาชน ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งมาตรการต่างๆที่รัฐบาลทำอยู่ที่ผ่านมา ก็จะหมดในเดือนมิถุนายน 2565 ดังนั้นจึงต้องประชุมหาข้อสรุป และจะเข้าครม.นะครับในวันอังคารที่ 21 มิถุนายนนี้ เพื่อให้ทันประกาศใช้ในเดือนกรกฎาคมนี้ทันที เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับหากรับชมคลิปแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ นายสุพัฒนพงศ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีเตรียมชงมาตรการลดค่าครองชีพรอบใหม่ในครม.สัปดาห์หน้าเพื่อให้ทันประกาศใช้ในเดือนกรกฎาคมทันทีเพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีเผยขณะนี้ได้ข้อสรุปมาตรการลดค่าครองชีพประชาชนรอบใหม่แล้วเตรียมชงครม.เห็นชอบในสัปดาห์หน้ายืนยันมีเงินใช้ในการดำเนินมาตรการแน่นอนนะครับ เมื่อช่วงค่ำวันที่ 14 มิถุนายน 2565 นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้เดินทางมายังกระทรวงการคลังเพื่อร่วมประชุม หารือมาตรการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพประชาชนรอบใหม่ โดยมีนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลัง นายดุลชาพิชยานันท์เลขาสภาพัฒน์และอีกหลายคนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้าร่วมประชุมนะครับโดยที่ประชุมได้ใช้เวลา1ชั่วโมง30 นาทีโดยนายสุพัฒนพงษ์เปิดเผยหลังการประชุมเพียงสั้นๆว่าขณะนี้ได้ข้อสรุปถึงมาตรการที่จะออกมาช่วยเหลือเพิ่มเติมแล้วโดยให้แต่ละหน่วยงานไปทำสรุปอีกครั้งเพื่อเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาอนุมัติในวันอังคารที่ 21 มิถุนายนนี้เพื่อให้ทันประกาศใช้ในเดือนกรกฎาคมทันทีนะครับและสำหรับมาตรการที่จะสิ้นสุดในวันที่ 30 มิถุนายนนะครับก็มี 10 มาตรการก็ได้แก่ 1 เพิ่มเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือนนะครับจำนวนกว่า 3 ล้านกว่าคน 2. ให้ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ 100 บาทสำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ 3. ช่วยค่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์250 บาทต่อเดือนในกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้าง 4. ตึงราคาขายก๊าซ NGV 15.59 บาทต่อกิโลกรัม 5 แท็กซี่มิเตอร์ โครงการลมหายใจเดียวกันซื้อก๊าซ LPG ในราคาที่ถูกนะครับ 6 ลดค่าไฟนะครับ 7 ตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ 35 บาท 8 ใช้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงดูแลก๊าซหุงต้มนะครับ 9 ลดเงินสมทบนายจ้างลูกจ้างม.33 นะครับ 5% เหลือ 1% และ 10 นะครับลดเงินสมทบม.39 จาก 9% เหลือ 1.9 และม.40 เหลือ 42 บาทถึง 180 บาทต่อเดือนนะครับก็สำหรับการประชุมของทีมเศรษฐกิจเร่งด่วนในรอบนี้นะครับเพื่อเตรียมมาตรการลดค่าครองชีพของประชาชนโดยคาดว่ากลุ่มบัตรคนจนและกลุ่มประกันสังคมก็จะได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะครับและจะเร่งเข้าครม.ให้ทันวันที่ 21 มิถุนายน 65 เพื่อประกาศใช้ให้ทันเดือนกรกฎาคมนี้ทันทียังไงก็ต้องติดตามข่าวสารสำหรับมาตรการเยียวยารอบใหม่นี้ต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารเยียวยาล่าสุดนะครับที่นำมาแชร์กับทุกท่านได้รับทราบ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับหากมีความคืบหน้ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ